สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะกับห้องเรียนออนไลน์ ช่องครูอรสอนภาษาไทยค่ะ วันนี้ครูอรจะมาสอนเราในเรื่องคำซ้ำ เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ เรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราในชั่วโมงนี้นะคะก็คือ 1. มีความรู้ความเข้าใจความหมายของคำซ้ำและอธิบายหลักการสร้างคำซ้ำได้ค่ะ 2. สามารถจำแนกความหมายของคำซ้ำในลักษณะต่างๆ ได้อย่างถูกต้อง และ 3. นะคะ สามารถแต่งประโยคที่มีคำซ้ำสื่อความหมายในลักษณะต่างๆ ได้อย่างถูกต้องค่ะ หลักการสร้างคำซ้ำ คำซ้ำนะคะ เป็นการสร้างคำขึ้นใหม่จากคำมูล โดยการนำคำมูลคำเดียวกันมากล่าวซ้ำ ความหมายของคำซ้ำอาจเหมือนคำมูลเดิม หรืออาจมีน้ำหนักมากขึ้นหรือเบาลง หรือแสดงความเป็นพหูพจน์ค่ะ ลักษณะของคำซ้ำ 1. นำคำมากล่าวซ้ำ โดยใช้เครื่องหมายไม้ยมก เช่น ฉันมีเพื่อน เพื่อนเป็นคนต่างจังหวัด ฉันเห็นเธอพูด พูดอยู่นั่นแหละ ลักษณะของคำซ้ำข้อที่ 2 นะคะ นำคำซ้ำกันโดยเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์เพื่อเน้นความหมาย เช่น สวยสวย ดีดี เจ็บใจ เจ็บใจ มาดูประโยคนะคะ คุณแม่ของฉันใจดีใจดี อยู่อยู่ก็โดนเท เจ็บใจ เจ็บใจ เป็นต้นค่ะ มาดูชนิดของคำซ้ำนะคะ คำนาม เช่น สาวสาวหลานหลาน เด็กๆ เพื่อนเพื่อน คำสรรพนาม เช่น เราเรา ท่านท่าน เขาเขา เธอเธอ คำกริยา เช่น นั่งนั่ง นอนนอน เดินเดิน ดูดู คำวิเศษ เช่น แดงแดง สูงสูง หล่อหล่อ หวานหวาน คำบุพบท เช่น ใต้ใต้ ไกลไกล บนบน ข้างข้าง คำสันธาน เช่น ทั้งทั้งที่ ราวราวกับ เหมือนเหมือน อย่างไรอย่างไร คำอุทาน เช่น โถโถ เฮ้ยเฮ้ย โฮโฮ โอ๊ะโอ๊ะ ความหมายของคำซ้ำนะคะ ก็คือ 1. อาจจะบอกความหมายเป็นพหูพจน์แสดงถึงจำนวนที่มากกว่า 1 เช่น เด็กๆไปโรงเรียน หนุ่มๆกำลังเล่นฟุตบอล จะเห็นได้ว่าเด็กๆหนุ่มๆก็หมายถึงว่ามีคนหลายคนนะคะ มีเด็กหลายคน มีหนุ่มหลายคนนะคะ ความหมายของคำซ้ำนะคะ ข้อ 2 ก็คือบอกความหมายแยกจำนวนแยกเป็นส่วน เช่นทำให้เสร็จเป็นอย่างๆไป ครูตรวจการบ้านนักเรียนเป็นคนๆ ความหมายของคำซ้ำข้อที่3นะคะก็คือบอกความหมายเน้น เช่น ผ้าดีๆอย่างนี้หาซื้อไม่ได้ ไข่เจียวจานนี้รสชาติเค็มเค็ม ความหมายของคำซ้ำข้อที่4นะคะ บอกความหมายเบาลง เช่น ฉันไม่ได้ตั้งใจมอง รู้แต่ว่าเขาหน้าตาคล้ายๆดารา เขายังโกรธฉันอยู่กับเรื่องเมื่อวานนี้ ความหมายของคำซ้ำข้อที่5นะคะ บอกความหมายไม่แน่นอน เช่น เธอมาหาฉันแต่เช้าๆหน่อย เขาเดินอยู่แถวแถวโรงเรียน ความหมายของคำซ้ำข้อที่6นะคะ ซ้ำคำทำให้เกิดความหมายใหม่ เช่น อยู่ๆก็ลุกขึ้นกระโดด ไม่มีสาเหตุนะคะ ของพื้นๆอย่างนี้ใครก็ทำได้ก็คือหมายถึงของธรรมดานั่นเองค่ะ ข้อยกเว้นนะคะ คำที่มีเสียงซ้ำกันบางคำก็ไม่ใช่คำซ้ำ เช่น นานา จะจะ เวลาเขียนจะใช้ไมยมกซ้ำไม่ได้นะคะ เช่น เรื่องแบบนี้ต่างคนต่างคิดมันนานาจิตตัง ฉันเห็นจะจะว่าเธอกำลังขโมยของ เป็นต้นค่ะ นะคะ สามารถสรุปความรู้เรื่องหลักการสร้างคำซ้ำนะคะ ก็คือคำซ้ำเป็นการสร้างคำขึ้นใหม่จากคำมูลโดยการนำคำมูลคำเดียวกันมากล่าวซ้ำ ความหมายของคำซ้ำอาจเหมือนเดิม หรืออาจมีน้ำหนักมากขึ้นหรือเบาลง หรือแสดงความเป็นพหูพจน์นั่นเองค่ะ ซึ่งลักษณะของคำซ้ำอาจนำคำมากล่าวซ้ำโดยใช้เครื่องหมายไมยมก หรือนำคำซ้ำกันโดยเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์เพื่อเน้นความหมาย ความหมายของคำซ้ำนะคะ อาจจะบอกความเป็นพหูพจน์นะคะ ก็คือแสดงถึงจำนวนที่มากกว่าหนึ่ง หรืออาจจะบอกความหมายแยกจำนวนแยกเป็นส่วน บอกความหมายเน้นหรือเบาลงนะคะ ความหมายไม่แน่นอน หรืออาจจะซ้ำคำทำให้เกิดความหมายใหม่ก็ได้ค่ะ ส่วนข้อยกเว้นนะคะ ก็คือคำที่มีเสียงซ้ำกันบางคำก็อาจจะไม่ใช่คำซ้ำนะคะ เช่นคำว่านานา คำว่าจะจะ เป็นต้นค่ะ ต่อมาเรามาดูใบงานนะคะ ให้นักเรียนทำใบงานเรื่องคำซ้ำต่อไปนี้นะคะ โดยที่ให้นักเรียนนำคำซ้ำที่กำหนดให้นะคะ มาแต่งประโยคให้ได้ใจความที่สมบูรณ์และถูกต้อง โดยให้นักเรียนนะคะทำลงในสมุดแล้วก็ถ่ายรูปส่งครูในอัลบั้มไลน์เหมือนเดิมนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ เนื้อหาของเราเรื่องคำซ้ำก็ได้จบลงไปแล้วนะคะ ครูออนสอนภาษาไทยหวังเป็นอย่างยิ่งว่านักเรียนนะคะ จะสามารถนำความรู้จากคลิปวิดีโอนี้ไปใช้ได้ในการเรียนการสอนของเรานะคะ อย่าลืมไปติดตามช่องครูออนสอนภาษาไทยด้วยนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ส่วนวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ